สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับเต่าโปรแรงนะฮะ เซลล์หน้ามนคนเมืองนนท์ครับผม วันนี้เรามาพบกับสีแดงเอาใจในช่วงนี้นะกำลังจะถึงเทศกาล ตรุษจีนนะครับตรุษจีนยังไงต้องแดงไว้ก่อนนะฮะอันนี้ ใครที่ชอบสีแดงนะฮะ หรือว่าสีอื่นๆอะไรเงี้ยอันนี้เดี๋ยวเรามีโปรสำหรับ MU-X สุดหล่อของเรานะฮะ รุ่นนี้ก็คือเป็นรุ่น Ultimate นะครับรุ่น Ultimate หรือใครชอบรุ่นอื่นยังไงก็มีครบทุกรุ่นแต่วันนี้เราจะมา present ในส่วนของ Ultimate เครื่อง 1,900 นะครับอันนี้ราคาของรุ่นนี้เลยนะ 1,454,000 นะครับสีเนี่ยมีให้เลือกสีแดงแบบนี้นะฮะสีแดงสีดำสีเทาแล้วก็สีบรอนซ์เงิน หรือว่าสีน้ำตาลก็มีนะฮะ ส่วนสีขาวมุกเนี่ยเพิ่มเงิน 12,000 บาทนะครับผม ใครชอบสีไหนเล็งสีไหนไว้ช่วงนี้ต้นปีเลยนะ ออกรถก่อนช่วงตรุษจีนอันนี้ผมโปรพิเศษเลยนะครับ สำหรับรุ่นนี้ Ultimate เนี่ยก็คือท็อปสุด ในสายของเครื่อง 1,900 นะครับ สีแดงล้อแม็กจะเป็นแม็ก 20 สำหรับวันนี้ผมจะมา present รุ่นนี้เลยแล้วก็พร้อมโปรเนี่ยคือพร้อมชุดสเกิร์ตแบบนี้นะอันนี้ชุดสเกิร์ตรอบคันเขาเรียกว่าชุด6ชิ้นนะครับ ชุด6ชิ้นอันนี้สเกิร์ต หน้าแล้วก็ด้านข้างแล้วก็ด้านหลังอันนี้คือครบเลยแต่งจบครบแบบนี้เลยหล่อๆแบบนี้เลย ของทันเซอร์นะฮะ สีแดงแรงฤทธิ์นะครับผม ตรุษจีน จัดโปรเอาใจ สายตรุษจีนนะฮะ ช่วงนี้ ใครเล็ง MU-X ไว้อยู่นะฮะหรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นนะเป็นรุ่น Elegant หรืออะไรพวกนี้ก็ทักมาหาเราได้แต่ผมเนี่ยวันนี้จัดโปรรุ่นนี้ พิเศษเลยใครจองภายในเดือนนี้นะฮะช่วงตรุษจีนเนี่ยก่อนถึงตรุษจีนนะ ก็ โปรดาวพิเศษ 19,000 บาทเอ้ย 99,000 บาทนะครับ
เอาใหม่
สำหรับโปรพิเศษช่วงตรุษจีนนี้เลยนะช่วงเดือนนี้นะครับ โปรสำหรับรุ่นนี้นะ Ultimate เครื่อง 1,900 99,000 บาท 99,000 บาทนะครับผ่อน7ปีเนี่ย84งวดเนี่ย ตกอยู่ที่ 20,300 นะครับ7ปี84งวด 20,300 อันนี้จบจริงตามนี้นะ 99,000 บาทพร้อมชุดแต่งแบบนี้เลยรอบคันอย่างนี้เต็มๆแบบนี้นะครับแล้วก็ ประกันภัยแล้วก็ชุดอุปกรณ์อย่างอื่นที่ต้องใช้เนี่ยคือผมมีให้ครบอยู่แล้วแต่พิเศษเนี่ย ก็คือพร้อมชุดแต่งแบบนี้ครบ ดูแบบดูครบเลยสปอร์ตโฉบเฉี่ยวแบบนี้เลยนะฮะ สีแดงสวยเลย อันนี้ไม่ค่อยเหมือนใครด้วยตรุษจีนสีแดงสำหรับสาย คนจีนอะไรประมาณนี้สีนี้ถือว่าสวยมาก แล้วก็เจอชุดแต่งที่มันเป็นแบบ two-tone แบบนี้นะ ดำแดงอย่างนี้นะยิ่งแบบขึ้นมากเลยฮะ ใครสนใจรุ่นนี้ Ultimate ภาษีก็ถูกมากภาษีเท่ารถเก๋งนะอันนี้เครื่อง 1,900 นะครับ อันนี้คือนำเสนอมากเลยภาษีเท่ารถเก๋งแล้วก็ในส่วนของโปรผมเนี่ย 99,000 อันนี้ในส่วนของ ได้รับประกันเพิ่มด้วยจาก3ปีแสนโลนะเป็น5ปี160,000โลนะครับอันนี้คือเป็นของตีเพชรอีซูลิสซิ่งเอง นะฮะแล้วก็ อันนี้ได้รับประกันเพิ่มด้วยแล้วก็อย่างอื่นก็คือครบหมดชุดอุปกรณ์นะครับผมพร้อมชุดแต่งใครมองรุ่นนี้ไว้อยู่นะฮะคือผมจัดให้แบบพร้อมชุดแต่งแบบนี้เลยอะนะฮะใครจะมาดูรถหรือมาทดลองขับคือนัดกับเราได้ นะครับอีซูซุเมืองนนท์นะครับผม ก็มา test drive ก่อนได้แล้วก็มาคุยรายละเอียดจองล็อกโปรไว้ก่อนได้นะฮะ ใครจะออกรถมีเลิกในช่วงเดือนหน้าหรืออะไรอย่างนี้นะฮะวางแผนไว้อยู่แต่ทีนี้ผมจัดโปรเนี่ยเอาใจ โปรตรุษจีนนะฮะ สีอื่นก็จัดได้เหมือนกันพร้อมชุดแต่งแบบนี้เหมือนกันนะฮะ แต่ทีนี้คือสีแดงให้เห็นว่าสีนี้คือค่อนข้างจะคนจะใช้น้อยแต่สำหรับช่วงตรุษจีนเนี่ยอาจจะมีคนที่ชอบสีแดงแล้วก็ได้เลิกออกประมาณช่วงตรุษจีนนี้ นะครับเอาใจสายโปรตรุษจีนอันนี้เลย นะครับหรือใครต้องการ รุ่นอื่นรุ่นแต่รุ่นเริ่มต้นขึ้นมานะ รุ่น Active อะไรพวกนี้รุ่น Luxury รุ่น Elegant นะครับ ก็มีโปรอีกนะฮะ พร้อมชุดแต่งแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับใครชอบแบบไหนคือทักมาหาเราได้นะครับเรานำเสนอ ได้หมด สำหรับรุ่นนี้ก็ ครบแบบนี้เลยสวยมาก เครื่อง 1,900 หรือใครสนใจพวกเครื่อง 3,000 ก็มีนะ Elegant ตอนนี้เรามีเครื่อง 3,000 แล้วด้วยนะฮะ Elegant ตัวรองท็อป สำหรับคนที่ไม่ชอบในส่วนของเทคโนโลยีเยอะก็คือในส่วนของ Air Dart บางทีบางคนอาจจะแบบดูว่าไม่จำเป็นมากหรือว่า อย่างอื่นสตาร์ท20 เมตรหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือ ดูเป็น Elegant ก็ได้ราคาถูกกว่ารุ่นนี้ ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็มีเครื่อง 3,000 มาเอาใจกันด้วยนะครับ วันนี้เรานำเสนอรุ่นนี้เอาใจเน้นนะอันนี้โปร 99,000 ผ่อน7 ปี 84 งวดตก 20,300 บาท นะครับจบตามนี้เลยแล้วก็ใครมี สำเนาอีซูซุก็คือครอบครัวอีซูซุอยู่แล้วพ่อแม่พี่น้องใครใช้อยู่ในครอบครัวแล้วก็ดูเป็น MU-X อันนี้ส่วนลดเพิ่มอีก 10,000 บาทนะครับ 99,000 ถ้ามีตรงนี้ก็ลดไปอีก 10,000 บาทนะครับชุดแต่งแบบนี้เราก็จัดให้นะครับ ก็ทักทายมาหา เราได้ที่ เพจออโต้นนท์นะฮะก็วันนี้นำเสนอรุ่นนี้เพียงเท่านี้เดี๋ยวมารอดูรอบหน้าว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับวันนี้ขอตัวสวัสดีครับ